สวัสดีกัน สวัสดีกันด้วยนะ คุณกำลังดูรายการกังนัมสไตล์ Channel นะผม
ครับพบกับผมเหมือนเดิมครับตากล้องครับ
เดิมครับเปเปอร์ครับ นี่ครับ
ต้องกลับมากันแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเล่นแบบไหนวะ
โอ้คุณผมลืมพูดว่ะ
พี่ปอทำพูด
นะสำหรับท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดเห็นคลิปอื่นๆแต่ว่าเป็น Paper Channel อะ มันก็ มีสามคนครับสามรายการนะครับรายการผมก็เป็น ดี ดี อาร์ นะครับ
และการหมูก็ไม่ขาครับเหมือนเดิม
งานส่วนรายการเจ้าของเก่านั่นก็กำลังตาย Channel ครับ
ครับ
เป็นปอครับ
ครับ
ไอตูนหายครับ
วันนี้มีแขกรับเชิญใหม่นะครับ ชื่อ
ครับชื่อไอปอนครับ
ครับ พี่ผมนะครับ
ไอ้มึงที่ไหนวะ
พี่ไม่แถบ
จับ เออ
เขาอ้วนมากเลยครับ
ผมเป็นเหวครับ
อ่าแล้วคุณจะพูดไหมครับคุณปอนะ
ยังไม่พูดนะครับยังไม่มีเวลาว่างที่จะพูดนะครับ
เออ
มึงพูดแล้วครับ
คุณตูนะคุณ
มึงไม่เกลียดครับ
คุณเกิดที่ไหนครับ
ครับ
ที่บ้านเลยครับ
อ้าวเย็ดขี้ครับ
เดเป็ดเลยครับ
เกิดที่ไหนคุณรู้ไหม
เมื่อกี้ผมจะพูดว่าแดกเป็ดครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ คุณ
ผมก็เจออะไรไม่รู้ครับมึงแดกเลยครับ
เจอเพื่อนเก่าคุณเปิ้ลนะครับ แมปลาวาใช่ป่ะตูน แมปบ้านใหญ่ๆใช่ป่ะ
เออ
อ๋อ ขอบใจมากนะครับ
เที่ยวไปตักกล้องเลย
อาเจ็ดเอ้ย ก็โหลด
ไปไปเลยนะ
ไม่ต้องถ่ายไป
กล้องโหลดกล้องโหลดครับขอโทษขอโทษ
พี่พี่อยู่ตรงไหน
เฮ้ยอะไรก็ เฮ้ยแม่งจะตายแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งแดกงูนมามือลื่น เออไม่ใช่แดกงูแฟบมามือลื่นเลย
เจียนะเจียนะผู้ชมมันไม่จี เฮ้ยบ่อน้ำครับ
เฮ้ยคุณครับทำไมน้ำเป็นอย่างเงี้ยครับ
อืมตุ๊ก มันคืออุซซิส
ไอ้ซาโฟนครับ มึงไม่ตักน้ำอะครับ
ไม่ครับผมหาวัวอยู่ครับ
ฮะ
เอา
ตอนนี้คุณตูนอยู่ไหนครับ
อยู่ที่บ้านนะครับ
เออ ตอนนี้คุณตูนเขากำลังเจอบ่อน้ำใหญ่นะ
เขาหนี เขาหนี skeleton จนไป อยู่ที่บ้านครับ
ใช่แล้วผมเอ้ย
นะตอนนี้เราก็ยังหาคนตูนไม่เจอเลยนะฮะ
อะไร พี่เป้าช่วยหนูหน่อยหนูเลือดเหลือเหลือน้อย
ไม่ครับผมชาวล็อก
มึงก็โดดตี creeper ดิ
ดู creeper หายไปเลยพริบตาหรือสามวิ
แล้วคุณอยู่ไหนอะ
กูเจอแล้ว
เฮ้ย อิดขี้ โคล่ามาวิ่ง วิ่ง
ทำไมครับ
วิ่งกลับบ้านก่อนโอ้ย
ลูกพี่เป้าตอนนี้คุณเป้าเราวิ่งหนีแล้ว
อ้าย
ไม่รู้นะครับปีปอปีปอปีปอเราไม่เจออะไรนะครับ
โอ้ ย
ไอตูนนะครับ
เฮ้ยคุณตูอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ครับ
อ่ะ อันนี้ครับคุณตูนะอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะดู เอาดิอ่าสวัสดีผู้ชมเลยครับ
โอ้ตอนนี้มีเรื่องกันแล้วนะครับ
อาตูนไม่เข้าไปดูแล้ววะ
มาฆ่ากระดูกแล้วมาไหม
มามา มาเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะยัดไปไหนมาเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะยัดที่แหกเลย
เอ่อ มันใช่ไหม
ใช้เรื่องใหม่ไหมครับเนี่ยครับคุณวีครับ
เป็นอะไรที่เจ็มแมวมากครับ
เก็บ
พวกเขาไม่มีทั้งเลยเขาเห็นอะไร
แมวแจมครับ
เออเขามีได้ถ่ายกันแน่ครับสี่คนครับ
เจ็บแมว ไม่ถึงนั้น
ไม่ถึงมั้งโทรศัพท์มีแค่สามคนเอง
แม่งนอนไม่ทันแล้วงอนในตู้แล้วแม่งพากูไปไหนไม่ได้วี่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 
เช้าว่ะ แดกแม่งเลย
คุณพี่หนูจะตายแล้วนะ
เออกูรู้มึงจะตายไม่งั้นกูจะทำกับมึงเหี้ย
อะไรครับเนี่ย แดกแม่ง
ขอโทษนะที่วันนี้พูดคำหยาบมาจะไปวันนี้ก็
คุณครับผมเห็นเนื้อชิ้นใหญ่ครับ
แต่ก็ธรรมดาไปก็คงสูงเหมือนกัน
คุณยักษ์สอนวิธี ครับของยากๆเนี่ยครับ
นี่คือสองวิธีครับ
สำหรับผู้ชมที่ยังไม่รู้ครับ
ไม่ต้องให้ใครขึ้นมา
เอ่อวิธีครับ
มึงอยากกระโดดดิเดี๋ยวมานาพังนะ
เนี่ย เขา
นี่ครับไม่ครับแม็กสำหรับคอมครับ มีคนเขาทักสกายผมมาว่าเขาบอกว่า เอ้ยพี่
มีสกายเหรอ
อ่ะมีครับ
เพิ่งรู้นะครับ
เขาทักมาว่าเฮ้ยพี่ครับรถไฟที่มีแบบเรื่องตนแรงๆไงพี่ ช่วยสอนให้หน่อยอ่ะ
มีคนทักเฟซบุ๊กผมบอกว่าเฮ้ยพี่อัดกาก
เฮ้ยตอนนี้คุณตูนทำอะไรเนี่ยคุณตูนคุณตูนเผาคุณอะไรเนี่ยคุณตูน
คุณตูนอยู่ไหนครับ
ตอนนี้คุณตูนอยู่ข้างบนครับ
นะ เจอแฟนคุณ
กำลังทำการเผาผลาญสิ่งอย่างนะครับ เอาเลยครับคุณคุณตูนเยอะคุณเปอร์คุณเปอร์ลองขึ้นไปดูข้างบนนะครับ
เออมึงเงียบเงียบเปล่าแป๊บนึงดิ
แบบวันนี้ถ้าพูดคำหยาบมากไปหรืออะไรไปก็ต้องขอโทษนะมันเป็นรายการ
ครับไร้สาระครับ
ครับไร้สาระนะครับ
รายการเราเน้นไร้สาระครับไม่เน้นประโยชน์ครับ
และการเล่นนอกเรื่อง
จำไว้นะว่าเกิดใครไม่ชอบก็กด Alternate เอฟ สี่ ไปได้เลยนะเอ
ถ้าใครไม่ชอบก็กดไลค์กันด้วยนะครับ
ทุยใครชอบก็กดไลค์กันด้วยนะครับ
เพื่อน อีกแล้วพี่เปิ้ลอยู่ไหนอะ
จะ
บอกมาคืนนี้จะได้กี่ครั้ง
จะจะ
ที่ฉันได้บอกรักเธอ
เออเออ
เยอะเยอะเยอะ
ที่แค่อยู่อยากได้สิบแข้งแค่
บอกมา
พี่เปิ้ลไปเราไปหาของ
งงเลยเด็กงงเด็ก
พี่เปิ้ลให้หนูให้หนูไปหาวัวเหรอ
คิมุจิคิมุจิเอ
ไปไปเก็บขี้มัวหาเพื่อนดิ
พี่เปิ้ลยังไม่ยังหนูหาวัวเลยนะ
เมื่อยว่ะ
เฮ้ยคุณตูนอยู่ไหน
คันแล้วด้วย
คุณตูนกำลังไปหาอะไรครับเนี่ย
ขี้ครับ
โอ้คุณตูนคุณตูนไปที่ทำไมเนี่ย
อ้าวกูเห็นกระดูกเห็นกระดูก
ขายดีๆนะ
ครับ อ้อยครับ อ้อยครับ
ไม่ไม่ได้เรียกว่าอ้อยเขาเรียกว่าอ้อย
เกียร์ครับ
เฮ้ยพี่เปิ้ลตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ้อยครับ
ครับพี่เปิ้ล
ชูการ์คัทอ้อยครับ
พี่เปิ้ลตรงตรงที่
ชูก้าเคครับไม่ใช่ชูก้าคาร์กับหมูมั่วไป
พี่เปิ้ลตรงนี้คืออะไรอะพี่เปิ้ล
นั่นแหละครับ
อ๋อมันเป็นที่เก็บน้ำสกปรกครับใครเข้าไปโดนลาวาไหลเจอ
ตายห่าครับ
เอ้ย ไม่มีลง
นะเดี๋ยวแป๊บนึงขอลุกไปถ่ายของไอ้ตูหน่อยฮะ
เนี่ยแบบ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 
โอ้จะเหยียบเหยียบ ไหนวะ
อย่างนี้ครับแล้วขึ้นมา จะทำการกระเดินแล้ว
อ่ะแล้วกูก็ลงไปก่อนครับ
แล้วคุณ
ผมมีอะไรที่เซอร์ไพรส์คุณมากเลยผมไล่คุณออกจากรายการครับ เซอร์ไพรส์มากไหมครับ
สบายครับ แหมแล้วแท็บแล้วแท็บก็มาอยู่ในอำมือของกู
เฮ้ย
โอ้โหต้องอัดเลย
คุณ
พายอยู่ที่ไหนนะพี่
แม่ง sugar cane แม่งจะเยอะไปไหนครับเนี่ย
พี่ก็พายอยู่ที่ไหนอะ
อู้กูเฉียว เฮ้ยไอ้ตูนอยู่ไหนวะ
นี่คือ ที่กักเก็บน้ำสกปรกนะใครเข้าไปนี่อ้วกอ้วกอ้วกไม่ใช่ละ
ตายหา
ไม่ตายหามันเป็น
ใครว่ายน้ำไม่เป็นก็ตายหาครับ
เอ่อผิดเรื่องไหม
พายผมไม่รับเลยหรอ
อืมจะ จริงทำไมอ่ะ
โดคิงเอามันไปล้างเนี่ยมันจะได้ไม่สกปรกแบบ
พอแล้วครับ
แบบ
แต่คุณเมื่อกี้คุณบอกว่าเป็นน้ำสกปรกครับ
เอ่อ เยี่ยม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  โอ้คุณนี่ความจำดีจริงๆต้องตอบแทนหน่อยละ
จริงใช่ไหมครับ เยี่ยมมากครับ
นี่ครับน้ำไม่สกปรกครับ
คุณครับแต่คุณเอาตีนลงไปแล้วครับมันก็สกปรกสิครับ
เออช่างแม่ง
อันนี้มันคือที่อาบน้ำ
ใช่ไม่รู้ซะแล้วเด็กยังรู้
แล้วมึงทิ้งของทำไมอะครับ
ดูคิง
โอ้ไอ้สัส
ก็ดีกว่า
คุณครับเมื่อกี้ผมเห็นน้ำตกลงมาจากเพดานครับ
รายการ เอ็ม จี เอฟ นะครับ
ไม่จริงดิ
ถ้าใครพูดชื่อรายการผมไม่เป็นหรือผิดนะครับ
พี่ครับนี่เลยบาง
คุณจะเป็นชาวละค่ะ
จะอัดตูดทันทีครับ
พี่พี่ครับนี่เลยนะ
ขายแรกเลยครับ แล้วแต่
แดกแม่งเลย
เขาพูดแบบนี้
เฮ้ย ทำไมมือคุณเปิ้ลเป็นไม้ค้าไปแล้วอ่ะ ไอ้ชักกูมง
พาจะบอกให้
เดี๋ยวผมจะถ่ายหน้าของคุณเปิ้ลให้ดูอ่ะ
โอ้
ไม่
นี่หน้าเขาเป็นอย่างนี้ครับ
ผมกลับมาแล้วนะครับ
หน้าเขาเป็นอย่างนี้ครับ
เมื่อกี้ผมดูหนังไปเยอะไปหน่อยครับเลยไม่ได้ดูคุณ
นี่
ถ้าเสียง
หน้าเขาเป็นอย่างนี้ครับโมเอมากเลยครับ
ตอนนี้คุณเปิดคุณแต่คนเนี่ยคุณเปิดเดี๋ยว
ถ้าเสียงมันดังจนไม่ได้ยินเสียงผมก็ต้องขอโทษนะเพราะ
เขาเขาเป็นตัวเหี้ยนะ
เดี๋ยวนี้ อืม
ขอโทษครับ
คุณเปิดกำลังไปทำเลยใช่ไหม
สมมตินะครับ
ผมคือลงไปเล่นเลย
นั่นคือคุณวีนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
กูเมื่อยว่ะ เฮ้ยกูไม่ได้เป็นแกะนะเว้ย
เออคุณเป็นแกะเนี่ยมองหน้าแกะครับ
แกะ ทำไมแกะเอาสีดำครับ
ตอนที่คุณ
มันแปลงร่างได้ครับ
เปิดทำอะไรได้นะครับเนี่ยอ๋อแมงว่างได้ครับ
แกะแม่งหน้าโคตรฟินเลย
แกะแม่งหน้าโคตรโหดอะครับ
อืมคุณวีคุณวีใกล้ตายแล้ว
กูไม่ตายครับเพราะกูอยู่ตรงนี้ครับ
เย้ เราได้ที่แล้วครับ
สมมตินี่คือคุณวีนะครับเราจะตุ๋ยตูดคุณวีนั่นเอง
ครับถ้าเกิดกูไปอยู่ในเซิร์ฟนะครับกูจะฆ่าไอ้เปอร์ให้ตายครับ
เรียบร้อยครับ
แน่นอนครับ
หายสับสูญไปในพริบตา
แน่นอนครับกูจะฆ่าไอ้เปอร์ให้ตายครับให้หายจาก
เออคุณถ่ายดีๆนะ
จับ
อ่ะ
ไอ้ชิบโอ้โห
โดนจิ๋ว
ตกครับ คุณครับครับ
นี้ผมขอ
แปดนาทีแล้วครับคุณ
ผมขอ แสดงความคิดเห็นนะคุณเปิ้ลน่าจะต้องไปใหม่หน่อยนะครับ
มึงถือกล้องเฮ้ยไอ้ปองถือกล้องแทนกูดิแม่กูเรียกว่ะ
งั้นตอนนี้กับผมนะครับเป็นมือกล้องไม้นะครับมันไปทางคุณตู้ต่อนะครับ
มาแดกแม่งดิ อ้าว
โอ้
กลับมาเหมือนเดิมครับแม่ไม่ได้เรียกครับ
คุณปอนะไปถ่ายคุณปอไป
เฟลยังใหญ่สูงครับ
คุณปอนะถ่ายแป๊บนึงนะ
อ่าตอนนี้ครับผมเพิ่งจะทำอะไรนะครับ
นะกูต้องเดินไปเดินมานะครับ
ถ่ายตูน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 
เออ
ไอ้ตูน
ถ่ายตูนถ่ายตูน
มาตูนไปตูนมานี่นะ
นี่กูถ่ายปาตูเนี่ย
ไปนะครับ คุณไปถ่ายคุณปอแป๊บนึง
ไอ้สัส
ตอนนี้ผมกำลังเข้าไปดูนะครับ
โอ้หนูไม่ใครลิง
บนดาดฟ้านะครับโอ้เราเจอคุณตูนแล้วนะครับคุณตูนอยู่
ไม่ต้องพูดมากครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ระวังเล่นแค่ของพังนะ
โอ้คุณตูนอยู่ขึ้นแบบนี้ดีครับหลังเป็นลาย
มือบังกล้องมากเลยอะ
โอ้ใหญ่
อ่ะมาถ่ายตูน
เฮ้ย
แป๊ะแป๊ะมาถ่ายตูน
ยีตูเอ้ยเอ้ยอีวัน
กลับมาหาผมกลับมาหาผม
กลับมาหาแท็บลงไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ลงมาลงมาหาเองอะ
ไป เออลงหาพี่พี่วีอ่ะมาถ่าย
อ๋อมีไม่ได้ดิ
มามาหา
โอ้ผมไม่เคยเล่น
แล้ว
ก็รู้แล้วไม่ต้องขาดถ่ายไปเลย แป๊บนึงนะครับ สักครู่นะครับ
ลงนะลงนะโอ้ยยา ลงที่ผิดนะครับ
เล่นก็ไม่เล่นก็ไม่เคย
รู้มองความผิดละทำไมอ่ะตอนนี้คุณตูนอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะไม่อยู่ด้านหลัง
เอ้ยเอ้ยโอ้ยครับ
อ่ะ อ่ะคุณตูนะเอาแค่ไปถ่ายตูนต่อไปถ่ายตูนต่อไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะครับคิด
พี่
พี่บอยมาคิดพี่เดี๋ยวครับ
มึงก็หันมา
สวัสดีครับ ขอที่สวัสดีครับ
อ่ะ อันนี้ครับ ถ่ายผมแบบดีๆเลยนะครับ
ไอ้ชับ
พี่เอาพี่เดินมาเข้าใกล้ๆหน่อย
เฮ้ย จะให้กูสลับกล้องทำไม
เดินเข้ามาใกล้ๆหน่อย สวัสดีคุณตูนอย่า เดี๋ยวอยู่นี่
อย่าเพิ่งยุ่งครับ
สวัสดีครับคุณตูนเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้วาง
วางไว้เฉยๆครับ สำหรับสำหรับใครที่ไม่ชอบ
ตอนที่
ตอนที่ผมแกล้งคนเปอร์นะครับ
ผมจะแกล้งต่อไปนะครับ
ผมจะแกล้งต่อไปนะครับนะครับนั่นก็เป็นประโยคของคุณตูนนะครับยอดเยี่ยมมากครับ
อ้าวตีเฉยเลยเอ้ย
เขาจะกลับบ้านแล้วของเงิน หนูจะฟ้อง
ขอขอเล่น
นายกหนูจะไม่ยุ่งด้วย
เรื่องนี้ถึงคุณอังคณาแน่
เรื่องนี้ถึงครูอังคณาเนี่ยตีแม่งเลย
ขอเล่นขอเล่น ตีเร็ว
เย่เย่จะเต็มมันนี่ปวดแงกแล้ว
ขอเล่นขอเล่น
ไม่ ไม่อย่าตีโอ้
เยอะ เยอะ เยอะ
ไม่ไม่ไม่
เอาเบตามมาแล้ว เอ้ยลงไปเร็ว
เอาเลยครับเด็กคนไทยเป็นได้นะครับ
วิ่งเร็ว หนึ่งสองสี่กับ
ตายครับ
ขอเล่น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 
ไม่ได้ครับ
ไม่ต้องเสียครับ
ก็
จะเปลี่ยนครับ
น่า เย็นแล้วครับนอนครับ
ตูนครับ คุณตูนมาหาผมครับคุณต้นมานี่เร็วจะจบรายการแล้วครับ
โอ้ยครับ จะจบแล้วครับสิบเอ็ดนาทีแล้ว
อ่ะเปิดประตูมาครับ
จบรายการแบบกินเกียร์เหรอครับ
เอ้ย เอ้ย
สิบสองนาทีแล้วครับท่าน
ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ
ผมต้องพูดไม่ใช่เหรอครับ ต้องขอจบรายการเพียงนี้
ใครชอบก็กด subscribe หรือกดไลค์ก็ได้นะคะ
ลืมกดไลค์กันด้วย